สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ขอมาแนะนำ คตตะเคียน อายุเป็นพันปีนะฮะก็คือพันปีขึ้นจะ สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้เป็นชิ้นที่ เหลือนะฮะเพราะผมสั่งมาสิบ สั่งไปเจสิบชิ้นก็เลยจะเหลือ อันนี้ชิ้นเต็มๆมันใหญ่กว่านี้อันนี้คือเขาตัดตัดเจียเรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> เนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นก็จะเป็นเศษแบบนี้นะครับ เนี่ย เขาก็ตัดตัดเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะเจียเนี่ยอย่างอย่างพวกเนี้ย อาจจะเป็นการเจียและเสีย นะฮะมีมีเสียนะฮะเพราะน้ำบางทีถ้าหล่อน้ำไม่ดี ก็ก็จะแตกได้นะฮะพวกหินพวกนี้นะในการเจียเจียระไนนะฮะเหมือนเจียหยกเจียอะไรพวกนี้เหมือนกันนะผมก็จะอย่างชิ้นเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเจียแล้วนะฮะแต่คนนี้คือมันอาจจะอาจจะหล่อน้ำไม่ถึงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะแตกหักเสียหายได้อันนี้คือสมบูรณ์ฮะสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ของจริงนะฮะไม่เหมือนไอ้อย่าไปเทียบกับไอ้พวก Tiger Eye ของจีนที่เขาใช้ไม้เคลือบเรซินนะนั้นมันของปลอมนะฮะอันนี้คือจากหินพันปีของจริงนะฮะ <coughs> เป็นหินจริงๆเลยนะฮะ จากไม้ตะเคียนที่กลายเป็นหิน ลาย texture ไม้ก็ยังอยู่นะฮะลายไม้ตะเคียนเป็นไม้ตะเคียนทองก็ยังอยู่อันนี้คือมันเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราทำเองกับมือนะฮะ พรุ่งนี้ผมจะส่งล็อตสองไปแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ของล็อตแรกก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ขั้นตอนว่าเขาก็ต้องผ่าผ่าแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็จะตัดเป็นชิ้นๆใช่ไหมตัดเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วก็จะเจียอันนี้ผมขอลงเจียกลับคืนมานะฮะเพื่อที่จะใส่เป็นมวลสารให้เพื่อนๆที่สั่งไม้ตะพดนะฮะก็จะใส่เป็นมวลสารไปให้นะครับก็จะออกมาสวยหรูอ่าไปใส่หัวแหวนอะไรที่ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วนะฮะใส่เป็นหัวแหวนใส่เป็นจี้สวยงามมากฮะจะเหมือนกับแหวนคตตะเคียนที่คุณตาขุนพันใส่นะฮะพวกนี้มีคุณในตัวเองอยู่แล้วฮะคตตะเคียนนี้ถ้าเกิดท่านศึกษาดีๆ หนึ่งก็คือ <coughs> มีอายุเป็นพันๆปีนะครับก็เป็นของมงคลอย่างหนึ่งที่ตัวผมส่วนตัวเองนับถือมากๆนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นข้อมูลนะฮะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ